สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่กดติดตามเพจเป้รถสวยใน Facebook นะครับ เพจเราเน้นขายรถราคาแสนกว่าบาทนะครับไปถึง 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนมากเป็นรถกระบะนะครับใครที่ชอบรถราคาประมาณนี้นะให้กดติดตามผมไปเลยนะครับเข้าไปกดติดตามได้เลยวันนี้ผมมีรถ Dmax นะครับโฉมไฟข้าวหลามตัดนะครับสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน ลองเคาะดูหน่อยแอบเป็นข้างในเป็นไงบ้างเห็นไหมครับแคสซีสวยนะไม่มีผุนะครับไม่ต้องกลัวเลยฟังเสียงนะครับบางๆเลยนะคันนี้ <coughs> เห็นไหมแคสซีสวยนะครับ เดี๋ยวลองเคาะดูหน่อยเห็นไหมครับเสียงบางมากๆนะครับคันนี้กันชนมีสวยๆเลยนะครับกันชน ท้ายเป็นไงเสียงเห็นไหมครับกันชนถือว่ายังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับ เปิดดูข้างหลังหน่อยพื้นกระบะเป็นไงบ้าง เห็นไหมพื้นแม็กไลเนอร์เป็นไงเห็นไหมครับไม่มีลากอะไรมานะครับไม่มีรอยลากเหล็กหรืออะไรนะไม่มีใช้งานหนักนะครับดูใกล้ๆนะ กระดุมตรงนี้เป็นไงกระดุมต้องอยู่นะครับเม็ดอาร์คต่างๆซอกต่างๆก็สวยนะตรงนี้เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนะครับที่ผมชี้นะ เห็นไหมกระดุมฝั่งนี้ก็อยู่นะครับที่ดูเม็ดอาร์คเพราะอะไรจะดูครับว่ามันโดนหนักมาหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่ต้องห่วงเลย มาดูต่อนะครับเห็นไหมเครื่อง 2.5 นะครับความเร็ว ฟังเสียงเห็นไหม รถเสียงบางๆเลยครับคันนี้รถสวยมากบันไดเดิมหมดนะครับ เห็นไหม ดูกระจังหน้ากระจังหน้าก็ยังสวยอยู่นะครับ สวยปิ๊งเลยคันนี้ กระโปรงหน้าเป็นไงนะเสียงบางๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะ ไปดูขอบหลังคาบ้าง ขอบหลังคาเป็นไงจุดนี้นะครับที่ผมชี้นะคือขอบหลังคานะครับ จุดนี้ต้องห้ามผุเด็ดขาดนะครับถ้าผุน้ำจะเข้านะครับเห็นไหมมุมกว้างก็สวยนะ เห็นไหมครับต่อไปเรามาดูภายในคันนี้กันบ้างนะครับ โอ้โหภายในถือว่าสวยมากนะครับแบบนี้ ภายในใหม่กิ๊บเลยเห็นไหมครับ คอนโซลสวยเลยวิทยุเดิมสนิทเลยนะครับแอร์เย็นไม่ต้องห่วงเลยนะ พวงมาลัยเห็นไหมครับยังสวยอยู่นะครับแผงข้างประตูเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมนะครับเดิมโรงงานนะเห็นไหมคอนโซลกลางก็สวย เห็นไหมครับ เบาะถือว่ายังสวยอยู่นะครับสภาพโอ้โหดูเห็นไหมครับเบาะเดิมสนิทเลยนะ เป็นไงบ้างเห็นไหมครับคอนโซลสวยเชียว เห็นไหมครับนี่ตัว แผงประตูครับแผงประตูก็สวยไม่มีแตกหักนะ มาดูฝั่งแคปบ้างแคปหลังเป็นไงเห็นไหมครับ หลังแคปก็ยังสวยอยู่นะครับ หลังคาด้านในเห็นไหมครับสะอาดเห็นไหม หลังคาด้านในก็สะอาดนะครับภายในถือว่าสวยมากเลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะครับเลขไมล์เท่าไหร่แล้ว เลขไมล์อยู่160,000นะครับถือว่าสมกับสภาพมันนะครับเลขไมล์นี้โอเคอยู่นะไม่มากไม่น้อยนะครับ เปิดดูเม็ดอาร์คบ้างนะครับร่องรอยต่างๆนะครับโครงสร้างนะที่ผมชี้นะครับคือเม็ดอาร์คนะถ้ารถชนหนักๆเม็ดอาร์คพวกนี้จะหายหมดนะครับเขาจะโป๊ทับไปเลยเห็นไหมครับซอกต่างๆก็ต้องดูด้วยนะครับ ที่ผมชี้นะนี่สติ๊กเกอร์เดิมนะครับพวกนี้ติดมาจากโรงงานเลยเห็นไหมครับดูต้องดูจรดแนวนะอยู่ครบนะครับมาดูฝั่งนี้บ้างเม็ดอาร์คมีไหม ดูต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็มีครบนะครับ เรียงตัวสวยนะครับไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ ผมดูมาหมดแล้วนะซอกต่างๆเป็นไงบ้าง เห็นไหม ซอกก็ถือว่าสวยนะครับ อย่างนี้โครงสร้างสวยเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ common rail ด้วยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในห้องเครื่องก่อนนะครับลำดับแรกนะเปิดมาเราต้องดูโครงสร้างก่อนเดี๋ยวเครื่องเรามาดูที่หลังเปิดมาเราต้องดูคานหน้าก่อนครับเนี่ยคานหน้าคือตัวนี้นะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับตัวนี้ก็มาดูเม็ดอาร์คได้แผ่นเพจตัวนี้หมุดต้องเป็นสีดำนะครับเห็นไหมมีรอยแต้มสีด้วยรอยแต้มพวกนี้จากโรงงานนะครับเห็นไหมคานเดิมๆเลยนะครับสีด้านๆแบบนี้นะกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ คานข้างเป็นไงเห็นไหมครับนะตัวถังที่ผมชี้นะครับเห็นนะ ตัวนี้ก็มีเห็นไหมเขาเรียกอะไรครับตรงนั้นเป็นเม็ดอาร์คครับ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นนะโครงสร้างต่างๆถือว่าสวยมากนะครับภายในห้องเครื่องสติ๊กเกอร์เดิมนะครับที่ผมชี้นะ คานข้างถือว่าสวยมากจริงคันนี้ ดูครับดูแม้แต่น็อตยังไม่เคยไขเลยนะครับน็อตตัวนี้เห็นไหมเม็ดอาร์คก็ยังอยู่เดิมสนิทจริงๆนะครับคันนี้ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่หมด ไม่ต้องห่วงเลยครับติ๊กเกอร์เดิมเห็นไหมครับรอยแต้มตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ มันเดิมมากจริงๆนะคันนี้ผมบอกเลย ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วด้วยนะครับ เป็นเครื่อง i-Tech นะ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องยนต์กัน มีเยิ้มไหมเห็นไหมครับมองเข้าไปลึกๆนะไม่มีเยิ้มเลยนะครับเครื่องยนต์รถคันนี้ เห็นไหมครับฝาครอบวาล์วก็ไม่เยิ้มนะปั๊มต่างๆอยู่ในสภาพสวยเลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีมาแล้วครับส่วนมากชอบเยิ้มตรงนี้นะครับไม่มีรอยเยิ้มเลยเห็นไหมผมให้ดูละเอียดมากนะครับรอบๆเครื่องเห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนั้นก็ไม่มีรอยเยิ้มนะครับส่วนมากชอบเยิ้มกันจุดนี้นะครับตรงนี้ไม่มีเลยสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail เป็นโฉมข้าวหลามตัดแล้วนะครับปี 07 นะครับรถคันนี้เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานด้วยผมขายอยู่ที่ 278,000 เท่านั้นใครสนใจเนี่ยโทรมาได้ที่ 089 405 0202 นะครับเป็นเป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ